โอ้คุณนายอาบแดด สบายเลยนะคะ อาบแดดเลยลูก ซิดนีย์เป็นเด็กขอมาเลี้ยง อุ้ยไม่ใช่สิ ซิดนีย์เป็นเด็กที่แม่เก็บมาเลี้ยง แม่เก็บซิดนีย์มาจากขยะ ซิดนีย์โดนทิ้งที่ขยะ มาม่าก็ไปเก็บซิดนีย์มา ชีวิตซิดนีย์เหมือนนางฟ้าตกสวรรค์ ซิดนีย์มาอยู่กับชาวบ้านธรรมดาธรรมดาแบบมาม่า ก็มีชีวิตแบบธรรมดา วันวันซิดนีย์ก็ไม่ทำอะไร กินแล้วก็นอนกระดิกหาง กลางคืนก็นอนกับแม่ ส่วนกลางวันถ้าแม่อยู่บ้าน ซิดนีย์ก็อยู่กับแม่ อยู่กับพี่ภูมิ หรือไม่ก็อยู่กับพี่พิมพ์ แต่ถ้าวันไหนแม่ไปทำงาน ซิดนีย์ก็อยู่บ้านคนเดียว ซิดนีย์ก็ข่วนโซฟาแม่พังหมดเลย ซิดนีย์ก็อ้วก หลังจากที่ทำความสะอาดขน เต็มพื้นพรม เต็มพื้นโซฟา ซิดนีย์ก็ไล่จับแมลงวัน ซิดนีย์ก็กัดสายไฟแม่ ใช่ กัดสายไฟพี่ภูมิ กัดกระดาษแม่ แล้วก็ไปกินข้าว หลังจากนั้นก็กลับมานอนเหมือนเดิม นอนเล่นหางนั่นน่ะข่วนตาตัวเองแล้วเดี๋ยวก็เลือดออก ซิดนีย์อายุแปดขวบ เป็นคนรักสวยรักงาม จะอาบน้ำวันละหลายหลายรอบ แม้กระทั่งเวลากลางคืน ซิดนีย์จะเป็นคนอารมณ์ดี แต่ตาซิดนีย์จะดุมาก ส่วนนิสัยใจคอไม่ได้เหมือนสายตา ซิดนีย์เป็นคนน่ารัก ที่สำคัญ ซิดนีย์ขี้อ้อนมาก เวลาซิดนีย์นอนกับแม่ ซิดนีย์ก็จะเอาหัวมาซุกที่มือแม่ ที่แขนแม่ หรือไม่ก็หาที่กำบัง โดยการเอาหัวมาซุกที่ฝ่ามือ ซิดนีย์อายุแปดขวบแล้วค่ะ ซิดนีย์โดนเจ้าของเก่า เอาไปทิ้งที่ถังขยะ แล้วพี่พิมพ์ก็ไปเจอ แล้วก็เก็บซิดนีย์มาเลี้ยง ครอบครัวเรารักซิดนีย์ จะดูแลอย่างใกล้ชิด ให้กินอาหารขั้นพรีเมียม ราคาแพงกว่าปกติทั่วไป ส่วนกระบะถ่าย อุจจาระและปัสสาวะ ซิดนีย์ก็จะไม่ถ่ายรวมกันนะคะ ซิดนีย์จะถ่ายปัสสาวะที่กระบะทรายอีกกระบะหนึ่ง แล้วก็เขี่ยกลบ ส่วนปัสสาวะซิดนีย์ก็จะเอาอีกกระบะหนึ่ง ซึ่งจะใช้เนื้อที่เยอะพอสมควร ซิดนีย์ยึดเนื้อที่ราวตากผ้าของหม่าม้า แล้วก็ยึดเนื้อที่หน้าเครื่องซักผ้าของหม่าม้าด้วย ถ้าวันไหนหม่าม้าไม่อยู่บ้านก็จะเอามูลี่ลง ซิดนีย์ก็จะไม่ได้ดูนก ถ้าวันไหนแม่อยู่บ้าน ซิดนีย์ก็จะได้รับอากาศเต็มที่ เพราะแม่จะเปิดประตูหน้าต่างให้ซิดนีย์ได้เห็นได้ดูไปเสียหมดทุกที่ ซิดนีย์จะสำรวจไปทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นใต้เก้าอี้ ใต้เบาะ หรือแม้กระทั่งร่มกันฝน ซิดนีย์ชอบออกนอกบ้านไปเที่ยว แต่ก็ไม่ไปไกล อยู่แค่หน้าประตูบ้าน แล้วก็เดินไปตรงมุม นู้นมุมนี้ เรียกร้องหาของกิน ชอบเข้าไปแอบในตู้ด้วยนะคะ ไปที่ประตูอีกแล้ว หนูอยากออกใช่ไหมลูก พยายามจะกระโดดมาเปิดประตูตรงนี้นะคะ แต่เปิดไม่ได้ แม่ล็อกทั้งข้างบนและข้างล่าง เว้นเสียแต่ว่าแม่จะเปิดให้หนูออกไป จ้องอยู่ แม่ให้ออกแต่ว่าไม่ไปไกลนะลูกนะซิดนีย์จะชอบยุ่งยุ่งเรื่องของชาวบ้าน <laughs> เสียงอะไร เสียงนกก็มี เสียงเสียงอะไรลูก ใต้โต๊ะตรงนี้ก็เป็นที่ซ่อนตัวของซิดนีย์อีก ที่หนึ่งที่ซิดนีย์โปรดมาก หากเปิดเครื่องอบไว้ซิดนีย์ก็จะเข้าไป เครื่องซักผ้าก็เช่นเดียวกัน ซิดนีย์ชอบเข้าไปนั่งเล่นในนั้น ซึ่งเวลาแม่ซักผ้าแม่ต้องระวังมากนะคะ กลัวว่าจะซักซิดนีย์เข้าไปด้วย ส่วนอันนี้คือกระบะสำหรับถ่ายหนัก นี่ก็คือกระบะถ่ายเบาของซิดนีย์ ส่วนอันนี้คือเปลสำหรับนอนเล่นนะคะ ของเล่นซิดนีย์ก็จะวางอยู่เต็มไปหมด ซิดนีย์ก็จะข่วนโซฟาของแม่ตามที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ หนูจะเอาอะไรคะ ซิดนีย์อยากเอาอะไร ฮะ